สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับน้อง Lookput and Family กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำสลามกันนะคะ
จาก
ดินเบาค่ะ
อ่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ดินเบา
หาซื้อได้จาก
ซื้อได้ร้านยี่สิบบาททั่วไปนะคะ
อ่าพี่สองมีอะไรบ้าง มีน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่า
ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็สบู่เหลว
โอ้โห
ครีมอาบน้ำค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็มี
กับเพชรค่ะ
ก็คือเพื่อนๆจะใช้ก็ได้ หรือไม่ใช้ก็ได
ไม่ใส่ก็ได้
้ เดี๋ยว
อันดับแรกคือดินเบานะคะ
ดินเบาวันนี้น้องลูกปัดเลือกมากี่สีคะ
สามสี่ค่ะ
มีสี
ม่วง ชมพูเข้ม และชมพูอ่อน
อ่าเราเอาเราต้องแกะดินเบา
ลง
ใส่ลงไปในภาชนะก่อนค่ะ
นะคะ เอาน้อยๆได้ไหม
ใส่ไปทั้งหมดนั้นเลยค่ะ
เราขอน้อยๆได้ไหมเราไม่อยาก
อ่ะโอ้นุ่มมากเลยนะ แค่มันเป็นดินเบามันก็นุ่มแล้วนะ
แกะหน่อย อยากไปเห็นการ์ตูนหนึ่งแล้วเขาไปหาของแบบแบบแบบคือเขาเล่นก็คือเขาปั้นเป็นรูปแบบแล้วเขาเอามันเล่นได้เลย แบบนี้ ทำอาหาร ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ
เอาสองสีเอากี่สีคะ
สองพอ เอาสองพอ
เอาสองพอ อ่ะ งั้นเอาลองสองก่อน
สอง
ลองสองสีก่อน
เอาสองนั่นแหละดีละ เล่นเสีย
อันดับต่อไป แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็คนให้น้องละลายเราจับถ้วยเลยค่ะ
คน
มาคุณแม่ช่วย
เฮ้ยน้ำเป็นสีม่วงอ่ะ
อึ๊บ คุณแม่ช่วย สูตรเนี้ย
อีกก่อน
สูตรเนี้ยคือ
อือ
ไม่ใช้กาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช้ใส่กาว ได้นะคะ
ค่ะ
พอละลายมัน
กลับมาแล้วนะคะ
ก็ใส่ครีมอาบน้ำเลยค่ะ
ครีมอาบน้ำ ใส่กี่จุด
สองหยด อ่ะ สองเปื้อม อ่ะ ปลดปั๊มหนึ่งปั๊ม
สองจุดนะคะ
หนึ่งปั๊ม
หนึ่ง สองอีกจุด สองจุดได้แล้วค่ะ
อ่า ใส่ไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อจะเป็นสลาม
สลาม และใส่กระเพชรกันเลยจ้ะ
อ่ะ ใส่กากเพชรได้เลยค่ะ
เอานะไปสลามเหรอ
ใช่
เราไม่อยากเทหมดอะ
อ่ะค่ะเอาใส่กากเพชรได้เลยค่ะลูก
เราใช้ช้อนดีกว่า ใช้นี่จะได้ดีกว่า
เป็นสลามแล้วว้าว ใส่กากเพชรลงใส่กากเพชรลงว้าว เอาว้าวโอ้สลามเร็วมากพอละ
เฮ้ยเดียว
โอ้เป็นสลามเร็วมากค่ะเพื่อนๆ
ใช้ อุปกรณ์น้อยมาก
ว้าวเป็นสลามเร็วมาก แต่คุณแม่ขออนุญาตเอาน้อง ขึ้นมานวด
ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเพื่อนค่ะตอนนี้ยังน่าจะยังติดมืออยู่
ไม่ยังไม่ติด
นะน่าจะขออนุญาต
ไม่ติดเอาติด
เพราะว่าเนื้อน้องก็อาจจะนุ่ม
นุ่ม นุ่มไหมคะและ สุดท้ายของคลิปนะคะ
เดี๋ยวสิคะ จึ๊บจึ๊บ
เนื้อเป็นดินเบาไหมคะคุณแม่
โอ้มันก็จะแบบ คุณลูกขออนุญาตเอาครีมอาบน้ำใส่อีกสักนิดนึง
แย่เลยค่ะคุณแม่
ดีๆพูดดีๆ
ได้เลยค่ะคุณแม่
น้ำใส่นิดนึงเพราะว่ามันน่าจะพ่อค่ะพอน่าจะเร็วไป โอ้สลามสลามเหลวเปลว
และ เราไม่ เราไม่ได้มีแค่ อะไรอันนี้ที่ทำเองนะคะเรายัง
ว้าวมันยืดโอ้เนื้อ texture มันดี
แล้วเรายังมีสลาม
เขาบอกว่าเนื้อมันนุ่มมากค่ะ
อีก ที่เราซื้อมานะคะทุกคนน่าจะไม่รู้
อันนี้สลามดินเบา
ใช่และ
หอมมากหอมครีมอาบน้ำมาก อ่ะคุณลูกลองคุณลูกลองคุณลูกลองเล่นสลามดินเบาดูก่อน
และ เรา
ว้าว นุ่มไหมคะ อ่ะคุณลูกลองยืดยืดดูก่อน
นุ่ม
คุณลูกลองยืดยืดสลามดินเบาดู
ใจเลยค่ะคุณแม่
มองกล้องมองกล้อง
ดีดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวมามามา และ สุดท้ายเราก็มีสลามอีกอันหนึ่งนะคะก็คือสลามหุงสำเร็จรูปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับน้อง Lookput and Family ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องลูกปัดด้วยนะคะบ๊ายบาย